าติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน
ในการที่จะสู้กับเขมร เรามีเครื่องมือหลากหลายครับ ที่จะสู้กับเขมร อันดับแรกเลยก็คือกองทัพแหละ กำลังทหารแหละครับ ไอ้พวกเขมรมันก็รู้นะ ไอ้พวกทหารเขมรมันก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงยังไงมาสู้กองทัพไทยไม่ได้ครับ นะ แต่มันก็ปากดีปากเก่ง ไอ้ฮุนเซนบอกว่าจะยิงจรวดมาใส่กรุงเทพ เอาไปมาก็ออกมายอมรับครับว่าระบบอาวุธของเขมรน่ะไม่สามารถยิงมาถึงกรุงเทพได้ ออกมายอมรับหน้าตาเฉยเลยนะครับนะ อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ พวกเราลองคิดดูสิ มันน่าสนใจนะ ในประเด็นที่ว่าเนี่ย ฝรั่งเศสเข้ามายุ่มย่าม แล้วฝรั่งเศสก็เล่นละครนะครับ คำพูดคำจาหนึ่งของนายกฝรั่งเศสบอกไม่ขอยุ่งไม่ขอเกี่ยว ให้ประเทศไทยไปจัดการกันเอง ตอนแรกผมก็เหมือนจะเชื่อนะ เหมือนจะเชื่อฝรั่งเศสเขาจะวางตัวเป็นกลาง แต่พอมาคิดให้ลึกๆลงไปเนี่ย เฮ้ย ฝรั่งเศสไม่เป็นกลางนะเว้ย เพราะฝรั่งเศสมีผลประโยชน์ ฝรั่งเศสมีผลประโยชน์กับเขมร แน่นอนครับ แม้กระทั่งบริษัทน้ำมันรายใหญ่ของเขมรตอนเนี้ยก็เข้าหุ้นรวมกันครับ บริษัทเตล่า เข้าหุ้นกันระหว่างบุญลานีกับฝรั่งเศส แล้วก็ให้บริษัทเตล่าเนี่ยเป็นหัวหอกในการไปเจรจาขอซื้อน้ำมัน จากประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะสิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย สามประเทศเนี้ย ที่ฝรั่งเศสเข้าไปเจรจาครับ แล้วก็น่าจะได้น้ำมันจากอินโดนีเซียมาแล้ว แล้วประเทศไทยเราคืออะไรวะ ประเทศเราทำอะไรครับ แล้วฝรั่งเศสเนี่ย ตอนนี้มีปัญหากับเขมร ถามว่ามีปัญหาหรือเปล่า ฝรั่งเศสมันเหมือนมันจะใกล้ครบไอ้สัญญาขุดเจาะน้ำมัน ที่เขมรเอาไปขายสัมปทาน ใช่ไหม เขมรเอาสัญญาสัมปทานไปขายฝรั่งเศสประมาณ 500,000 ล้านบาทไทย เอาไปขายแล้ว เอาเงินเขามากินมาใช้หมดแล้ว แล้วฝรั่งเศสมันจะทวงคืน จะทวงคืนว่าเนี่ย ฉันจ่ายเงินซื้อสัมปทานไปหมดไปเยอะแล้ว แล้วฉันยังไม่ได้ขุดเจาะเลย ฉันเสียประโยชน์ ฝรั่งเศสขู่มาไกลๆนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวนะครับ ที่ออกมาเนี่ยจะจริงจะใช่ อันนี้ก็ต้องรอการตรวจพิสูจน์นะครับ มันเหมือนกับอินไซต์อะ แหล่งข่าวพรายกระซิบอะ เขาบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ย มาร่วมมือกันกับเขมร เพื่อจะกดดันประเทศไทย ให้เจรจาเรื่องเกาะกูด เรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์ เรื่องการขุดเจาะน้ำมัน ถ้าเกิดประเทศไทยไม่ยอมเจรจาในส่วนนี้ ฝรั่งเศสก็จะร่วมมือกับเขมรปั่นป่วนชายแดนบนบก ปั่นป่วนชายแดนไทยบนตั้งแต่ไอ้พื้นที่หาดเล็กอ่ะยาวมาถึงสามเหลี่ยมมรกตอ่ะ กระแสข่าวมาอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดเรายอมเจรจาเกาะกูดปุ๊บชายแดนจะเงียบปั๊บทุกอย่างจะจบไอ้ปราสาททุกอย่างที่เขมรเคลมเขมรก็จะถอยฟ้องถอนฟ้องเขมรก็จะถอนทหารออกไปก็อยู่กันปกติสุขเหมือนเดิม แล้วทำไมต้องมีฝรั่งเศสเข้ามาครับ ก็เพราะฝรั่งเศสเป็นคนเขียนแผนที่1 ต่อ 200,000ครับ แท้ที่จริงแล้วไอ้เส้นลากเกาะกูดอ่ะ เส้นลากไอ้ของเขมรที่มาพาดครึ่งหนึ่งของเกาะกูดอ่ะเป็นผลงานของฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสเป็นคนเขียนแผนที่ให้เขมร แล้วก็ไปบอกเขมรว่าจะต้องมาค้ำมายันไว้ มายันไว้ด้วยการลากแผนที่ผ่าเกาะกูดประเทศไทยอ่ะ มันอ้างทุกเรื่องครับ มันอ้างทุกเหตุผลครับเพื่อที่จะให้มีปัญหากับประเทศไทยไว้ แล้วก็เป็นไปตามนั้นครับ หน้าด้านที่สุด ไอ้เรื่องน่านน้ำสากลก็มี ใช่ไหมการใช้น่านน้ำสากลเขตไหล่ทวีปมันเป็นเรื่องของอันครอสเนี่ย ฝรั่งเศสก็บอกเขมรว่าไม่ต้องเข้าอย่าไปเข้าเป็นสมาชิกถ้าเข้าเป็นสมาชิกเมื่อไหร่ปุ๊บแพ้สยาม ห้ามเข้าแล้วก็ให้เขมรยืนหยัดครับยืนหยัดใช้1 ต่อ 200,000ครับ ฝรั่งเศสเป็นคนเขียนให้แล้วก็มาเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็มาดันเรื่องแบบนี้นะครับ เห็นไหมเพื่อผลประโยชน์ครับ ฝรั่งเศสมันขู่นะมันขู่เขมรมาว่าถ้าฝรั่งเศสเสียเงิน500,000 ล้านฟรีๆเนี่ยฝรั่งเศสไม่ยอม ไม่แน่หรอกครับภายในปีนี้เราจะเห็นว่า บริษัทน้ำมันของฝรั่งเศสจะฟ้องเขมร ฟ้องไปยังศาลระหว่างประเทศให้เขมรชำระหนี้ ถ้าเขมรไม่ชำระหนี้เนี่ย ฝรั่งเศสก็จะไปยึด เอาทรัพย์สินของเขมรครับคุณจะไปซุกซ่อนทรัพย์อยู่ที่ไหนเนี่ยฝรั่งเศสมันรู้หมดแหละ เพราะฝรั่งเศสมันสอนเขมรมา พอถ้าเกิดว่า ฝรั่งเศสต้องการเงินคืนก็ต้องไปยึดทรัพย์ ของเครือข่ายตระกูลฮุนเซน ที่เอาไปซุกซ่อนไว้ยังต่างประเทศ ไอ้ฮุนเซนก็แบบกลัวจะถูกยึดทรัพย์ไง ก็เลย มาปรึกษากับคนไทยครับ คนไทยบางครอบครัวครับ คนไทยบางครอบครัวช่วยหน่อย ถ้าแกไม่ทำแบบนี้ ฝรั่งเศสมันจะยึดทรัพย์ฉัน ฝรั่งเศสขุดเจาะน้ำมันไม่ได้ ดังนั้นแกต้องนึกถึงบุญคุณของฉัน ฉันเคยช่วยเหลือเกื้อกูลแก เนี่ยไอ้ฮุนเซนก็เลยมาบีบคอครอบครัวไทยครอบครัวหนึ่ง ไอ้ครอบครัวนี้ก็อยากให้มันจบสวยๆ ก็เลยมาเสนอว่าแบ่งกัน 50-50 ได้ไหมบังเอิญว่าคนไทยไม่ยอมครับ หลังจากที่คนไทยไม่ยอมขึ้นมาปั้งเนี่ยทีนี้ละมึง ก็เกิดความขัดแย้งขยายเป็นวงกว้างครับ ขยายเป็นวงกว้างครับ ไม่เคยนึกไม่เคยฝันเลยนะครับ ว่าปราสาทโดนตวน ซึ่งเป็นของไทยแน่ๆครับแต่พรมแดนมันติดกันเนี่ยปราสาทโดนตวนอยู่ข้างบน แผ่นดินมันต่ำลงมาเป็นของเขมรใช่ไหมเขมรลาดตระเวนข้างล่างครับ ทหารไทยนั่งมองดูครับ เอาง่ายๆว่าโยนบุหรี่ให้กันได้อะ แต่ก่อนแต่ไรเนี่ยไอแนวปราสาทโดนตวนเนี่ยทหารเขมรลาดตระเวนเดือนละหนึ่งครั้ง เดือนละหนึ่งครั้งครับ เป็นไปได้เหรอตอนนี้ทหารเขมรเอาปืนใหญ่มาตั้งครับ มาตั้งห่างจากชายแดนไทยไปเนี่ย เอากล้องส่องทางไกลมองไปเนี่ยวัดระยะแล้วเนี่ย ประมาณ 2 กิโลเมตรครับ 2 กิโลเมตรครับ เอาปืนใหญ่มาตั้งใส่เราครับ โอ้โห มันอะไรของมันวะเนี่ย ภูมะเขือครับเป็นไง ตอนนี้ภูมะเขือเขมรเองเนี่ย ก็มาทำฐานที่มั่นแข็งแรง ทำเบิร์มทำบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กบนภูมะเขือครับ ทางขึ้นทางลง ส่งเสบียงส่งกำลังบำรุง บนยอดภูมะเขือนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ภูมะเขือสมมติภูมะเขือนะ อันนี้คือภูมะเขือนะ ฝั่งนี้ติดกับประเทศไทยเนาะ ฝั่งนี้เขมรเนาะ ภูมะเขือมันอยู่แบบนี้ครับ มันภูฝั่งไทยใช่ไหมฝั่งไทยนะฝั่งไทยฝั่งนี้ ภูมะเขือมันอยู่แบบนี้ มันอยู่แบบนี้นี่ไอตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เขมรมาทำเบิร์มครับ เรายิงปืนใหญ่มาใส่ยอดภูมะเขือเนี่ย ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ครับ แต่เขมรมันมาตั้งฐานของมันเนี่ย ฐานปืนใหญ่ของมันเนี่ยอยู่มาย้อยๆมาทางเนี้ย โอกาสที่จะยิงปืนใหญ่ตกลงตรงนี้เลยเนี่ย ตกลงที่ตั้งของมันเลยเนี่ย มันก็ยากอยู่ คือหมายว่ามันตั้งแนวตั้งรับที่ค่อนข้างจะปลอดภัยไง แล้วก็เสริมปืนใหญ่มันบนยอดภูมะเขือครับ การตรวจการของมันก็จะดีขึ้นสูงคม มันเห็นทหารของเราเดินแถวปราสาทโดนตัวเนี่ยมันสอยร่วงสอยร่วงอะครับ มันตั้งฐานแล้วครับ แล้วมีระบบ ลอกสลิงใช่ไหมชักลอกส่งเสบียงขึ้นมา สุดยอดเลยครับ อันนี้ผมคิดว่า อันตรายครับ รับลวงพรางครับ หลายเหตุหลายปัจจัยทำให้ผมรู้สึกว่า นี่มันเป็นการละครแห่งชาติ การละครแห่งชาติครับ ตอนนี้ไม่มีใครออกมายืนยันเลยนะครับหลายอย่างที่มันย้อนแย้งครับ อ้าวถ้าคุณบอกว่า ถ้าบอกเอาพวกเราตั้งประเด็นนะ ค่อยๆคิดนะ ถ้าเรายืนยันว่าเกาะกูดเป็นของเรา แล้วทำไมเราไม่ขุดเจาะล่ะครับ จริงไหม จริงไหมครับ เกาะกูดเป็นของเราทำไมไม่ขุดเจาะน้ำมัน เอาขึ้นมาใช้แล้วครับ ทำไมคาไว้อย่างนั้นครับ ถ้าเราบอกว่าเราปิดด่านไทยชายแดนไทยเขมรแล้วเนี่ย ปิดจริงหรือเปล่าครับ เขมรข้ามมาได้ไหมครับ เราข้ามไปได้ไหมครับ เอ้า นี่ข้อที่ 2 นะ ข้อที่ 3 แล้วถ้าปราสาทโดน ปราสาทตาเมือนธม ถ้าปราสาทตาเมือนธมเนี่ย ใครมาพูดก็ว่าเป็นของเรา เป็นของเรา เป็นของเราอะ ทำไมไม่ปิดล่ะครับ ปราสาทตาเมือนธมเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งไทยเขมร